อ้าวพี่น้องเอ้ย กราบสบายดี และสวัสดีเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอยาว บ้านป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่วงแลงๆเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าพอดีว่า เอาหมักแตงมาให้ไอ้สั่นก่อนพี่น้องเพิ่นจะตำกินเองเนาะ อ่า ทางน้องแก้วมณีก็อยู่นี่ตอนนี้เนาะ อืมพอดีแหละเอาหมักแตงเพิ่นกินแรงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสบายดีลุงเด้อ มาทางไหนเจ้าน่ะ
โดยสบายดีพอดีตอนที่เจ้าอันว่านั่นน่ะบ่
โดย
ตอนที่อันว่าบ่ยาวอันรอเอาไม้เอาตอกให้ทางน้องนางลงน่ะบ่
โดย
พูนแล่นลุงแล่นเข้าไปทางกุดสุมพู
เรือเลียอยู่ข่อย มุยหมู่
เอ้า ก็มันก็เฮ็ดได้ซะข่อยก็ไปแต่พุ่นข่อยอ่า ว่าสิไปเยี่ยมครอบครัวหนึ่งที่เพิ่นมีลูกน้อยแต่กี้พุ่นดอกบ่ยาวเอ้ย
อืมครอบครัวได้น่ะ
อ่าครอบครัวอิหยังนะข่อยก็จำบ่ได้เลยว่า ไปแล้วเราไปทางให้เราบ่อยู่ซับ
อ
ก็เลยเอามาม่าไปแจกแจกน้องน้องแน่งเพิ่นแน่
ื ม โดย
ว่าได้พอได้จะคลิปว่าได้เล่นไปแล้ว
<laughs>
เอาตามสมชื่อพี่น้องเอ้ย
บอกความจริง
ว่าความจริงเนาะก็กลับมา นี่แหละพี่น้องเอ้ยค่ำๆแรงๆเนี่ยเลอะๆอยู่เพิ่นเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยจักถ้าว่าสิถ่ายคลิปได้ก็ยัน เอฟ ซี ว่าว่าเอาแต่คลิปหลายพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเว้าบ่
เพิ่นเว้าได้
อ้าวเฮาเฮ็ดเวียกกับคลิปมันก็เอาคลิปแล้ว
โดย ก็
คันบ่เอาคลิปข่อยสิอยู่ได้จังได
บางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจเด้
โดยเอาพี่น้องเนาะ จังไดก็กราบขอบคุญขอบคุณเด้อ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะพี่เนาะเข้ามาเบิ่งเก่าเบิ่งใหม่
โดย
ก็ตามแต่อย่าพาเบื่อพาหน่ายกันนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
งานเฮาอยู่พี่เนาะ
แม่นงานเฮาอยู่พี่กับอีกอย่างก็คืออ่าเฮาเฮ็ดเวียกกับคลิปวิดีโอพี่น้องเนาะคันเฮาบ่ขยันลุมันเฮ็ดคลิป รายได้ก็บ่มีพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้ก็
โดย
อ่าคือลง ได้เกินคือพี่น้องได้เว้าหลายคนแหละเนาะคันว่าวิวบ่ขึ้น เฮาก็อยู่บ่ได้
แม่น
อันนี้คือความจริงนะเพราะฉะนั้นก็
แม่น
ชดช่อยกันแน่พี่น้องเนาะ
<laughs>
เบิ่งช่อยกันพี่น้องเอ้ยอยากให้ทาง อ่าทีมงานได้อยู่ดนๆกัน
โดย
ว่าเฮาก็จิตกุศล ว่ารายได้หลักๆเข้ามานี่ก็คือทาง ยอดวิวพี่น้องเนาะคันบ่มียอดวิวก็อยู่บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
คนละเล็กละน้อยพี่น้องเอ้ยถือว่าซอยเอาบุญนำกัน
โดย
พี่น้องบ่เบิ่งเบิ่งหรือบ่เบิ่งเปิดทิมไว้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> เอาอีกแล้ว
เอ้าเอาถือว่าเอาบุญได้บ่ยาวเปิดทิมไว้เอ้า
อ่าแม่นนะแม่นแม่น
เพิ่นอาจสิเสียค่าไฟแต่ว่าเฮาได้เงินมาเฮาก็นี่แหละไปหาพี่หาน้องหาผู้ทุกข์ผู้ยาก
ช่วยเหลือกันเนาะ
แม่น
ก็เอาทุนจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยพี่น้องเอ้ยไปช่วยเหลือ
แม่น
อ่าเบื้องต้นเนาะ
โดย แม่นหลักๆเลยคือเบื้องต้นนี่
แม่นเบื้องต้นซื้อข้าวต้มขนม
อ่าแม่นแม่นบางเทื่อเงินผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นก็เจาะจงมาเฮ็ดเคยนั่นแค่นี้เฮาก็
แม่น
เพิ่นก็มอบมามอบหมายให้เฮาเป็นคนเป็นสะพานบุญให้เนาะ
แม่นแม่น
อ่าว่าง่ายๆก็คือเฮาก็ต้องเอาเงินส่วนนั้นอ่าส่วนที่เป็นรายได้ของเฮานี้ ไปเติมน้ำมันน้ำมันไปอ่าเอาบางเทื่อเช็ครถเช็คล่างได้บ่ยาวเว้ย
แม่นแม่น
น้ำมันเครื่องเบิดอย่างเบิดซี่ก็ต้องเช็คต้องหยังแม่นบ่ล่ะมันก็ต้องเอาเงินส่วนนั้นพี่น้องเนาะ
แม่นเติมน้ำมันพี่น้องเอ้ยเนาะ
หนึ่งมาก็ซื้อกับข้าวกับน้ำข้าวครอบครอบครัวน้ำแน่พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้
แม่นแม่น
ประมาทญาติคุณ เนาะพี่น้องเนาะก็พอ ในใช้จ่ายไปในครอบครัวเดือนวิทย์เดือนแน่บางเดือนก็บ่วิทย์แน่ก็มี
บางเดือนก็ เอ่อ
บ่ฮอดบ่ฮอด
บ่ฮอด
ต้นเดือนซะอันบ่ปลายเดือนซะ
แม่นเบิดแล้ว
เบิดแล้ว เบิดแล้วเฮ็ดได้เบิดแต่ก็ จำเป็นนะพี่น้องเอ้ยบางเทื่อก็ได้
สู้ต่อไปเนาะ
เอ้าว้าวสังว่าแท้
อ่า เอ้า
มันได้มาขั้นนี้แหละมัน จักสิหยุดสิถอยจังไดเนาะพี่น้องเนาะผู้
โดย
อ่าพี่น้องผู้เพิ่นลำบากผู้เพิ่นยังทุกข์ทุกข์ยากอยู่ ไปหาหน่อไม้หน่อมันก็ให้ไปนำก็มี ลูกหลานน่ะ
<laughs> โดย
เอานี่คือความจริงเนี่ยมายาวพ่อ
มื้อนี่เราออกเมื่อแต่เช้าบ่ลุง
โดยเมื่อเมื่อแต่เช้าประมาณสักเก้าโมงเนาะ
อ
เพราะว่า
ื
นี่แหละพี่น้องเนี่ยคือว่า
ม
เฮ็ดเวียกเนาะว่าไงคือลุงเข้ามาตอนแรกก็ว่าสิมาถ่ายคลิปมอบเงินมอบทองให้ทางน้ำใน บ่แล้วครับ ตายไปซั่นว่า เสียมเจาะแตกแล้วบัดนี้นะเจาะลงในสิบแปดเมตรพ่อดินดานเจาะลงบ่ได้
เอ้า
ต้องเปลี่ยนหม่องเจาะอีกว่าซั่นว่าโอ้
เอาสิแล้วบ่ซะเบิด
บ่แล้วก็ต้องได้ลงไปเพราะว่าทาง แม่น้องนี่นี่เพิ่นอยากให้พาให้ลุงพาไปเที่ยว บุญพระธาตุโพน
โอ
มื้อสุด้ท้ายแล้วว่าโอ้ยเราว่ามาแต่ซ้ำเว้นนี่ได้แล้วคันบ่มานี่คันมามาค่ำมามืดนี่เฮาบ่ได้ไปนี่เฮาต่อไปสิบ่ขึ้นรถนำได้แล้วว่ะ
อ้าวบ่ดีบ่
เราว่าดีได้เราเอาแต่เวียกแต่งานสิแหละพี่น้องบางเทื่ออะไรแบบว่า
อ๋อ มาหาเสียสละมาเนาะเฮ็ดได้ใช้เวียกงาน
แม่นเสียสละมาแหละทางลูกทางเมียเพิ่นก็ อยากไปเห็นตอนแรกก็อยากไปนครพนมอยากไปไหว้พระธาตุนครพนม
อืมเมียเขาก็อยากไปได้เห็นบ่าท้องใหญ่ซั่นกะ
น้อย
แต่ว่าบ่ยามว่าโอ้ยท้องใหญ่ท้องเตแล้วบ่ไปก็อย่าบ่ยามว่าจั่งซี้
น้อย
แต่ว่าก็เห็นใจเพิ่นนั่นแหละเนาะเพิ่นอยากไปพี่น้องเอ้ยเราก็
แม่น้องนี่เราอยากไปแม่น เราอยากไปแต่ผัวขอขึ้นมาเหนือก่อนว่ามาเคลียร์งานทั้งนี้ให้มันอันนี้ก่อนพองานนี่มันมันอ่าผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาแล้วนะเขาอยากให้ให้มันทงมันทันว่าง่ายก็คือ
อืม แม่นๆ
อยากให้มันแล้วมันทั่วเนี่ยมันยาวไว้ก่อนก็ได้
บ่ยาวก็อยากไปคือกันพี่น้องบ่ได้เคยไปเทื่อลุงเอ้ย
น้อยแต่ว่า เจ้าน่ะบ่
แม่นพระธาตุนี่
ลุงเคยไปแต่น้อยๆแหละเมียปีนี้แล้วขอข่อยก็เลยว่าเออเดี๋ยวอ้ายขึ้นไปอันมันเหนือก่อนว่าเพราะว่ามื้อนี้คิดว่าสิกลับลงมาคิดว่ากลับลงไปบัดทีนี้บัด
อื ม
อ่าบ่ได้กลับลงไปนะบ่ได้กลับลงไปก็ หรือว่านี่ได้บ่ยาวเหยียบตอนแรกเด้อนี่บ่
มื้อนี้บ่
อ่า
อ้าวแนวใด เอาแบบใดเอาใดๆก็ได้แล้วข้อยน่ะ
บ่ห้องน้ำข่อยสิให้เพิ่นตั้งมื้ออื่น
อ่าเนาะ
มื้ออื่นเช้าซาเห็นว่าก็ฟ้าวแฮงฟ้าวแฮงเด้งแฮงลวนมื้อเช้าก็เหยียบเมื่อก็อ่าคันอยากไปก็ไปนำกันไปรับแม่ปุ้งแล้วก็ไปธาตุโพนนำกันก็ได้
บ่ได้ อืม จังว่าย้านเพิ่น
ไป มันไปบ่ทันนี่คือเห็นทีมงานคือไป
พระ
นครพนมแตกโคบๆอยู่มื้อนี้บ่
อันวิวบ่
ป๊าดโต
<laughs>
คือบ่แบ่งมาเบิ่งทางนี้แหน่พี่น้องเอ้ย สองคนมานอนหนาวนอนนั่นว่า อันนี้อยู่พี่
แล้วเพิ่นไปอันพาลูกพาเมียไปเที่ยวทั้งบ่เตียงกะ
แม่นแม่น
ยันมีกันเมียท้องใหญ่ก่อนว่าซั่นยังบ่ได้ไป
โอ
เนาะเมียข้ออยากไปบ่ยาวกับเมียเว้าอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยพาไปเนี่ยกว่าแต่ว่าบ่ยาวว่าโอ้ย ท้องใหญ่สิ
ลุงนี่ลุงนี่คือติดเฮาติดเรื่องขึ้นมาเหนือตอนแรกคิดว่าสิจบ
แม่น
คิดว่าขึ้นมาเจาะน้ำเดี๋ยวสิจบเรียบร้อยเลยนะบัด มันไปพลาดตรงที่ว่าอันนี้ว่าไงเว้ย
อันเบิดจบแล้วบ่ซะ
บ่จบแล้วบัดนี้มัน
อันบ่อันประธานไอ้โนนพนมน่ะเบิดแล้วบ่
มื้ออื่นจบมื้ออื่นแต่ว่าเมื่อบ่ทันเนาะเขาน่ะไปได้ก็ไปได้ธาตุโพน
เอาจบบืนบ่
ธาตุโพนก็จบมื้ออื่น
พนมก็จบบืน
แม่น
อืมทันอยู่เฮาเมื่อกะ
บ่ทันแล้ว เมื่อทันอยู่แต่ว่าถึงว่าเพื่อเฮาไปเฮาหยังมันค่ำมันมืดได้บ่ยาว
อืม แม่นแม่นอยู่
มีแต่สิพาเมียไปท่าพระธาตุโพน พระธาตุโพนก็ได้ดอกเนาะปีหน้าปีไหนปีหน้าฟ้าใหม่ก็จังว่ากัน
โดยแล้ว
ว่าง่ายก็เงินในกระเป๋าให้มันหนาๆกว่านี้แน่
ก็แม่นอยู่ได้ไปแล้วไปเบิ่ง
มันเบามันบางตรงเงินในกระเป๋านี่เนี่ยเดี๋ยวนี้นะ
ไปเบิ่งหม่องม่องอยู่กับบ่เป็นตาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย บางเทื่อไปเหยียบกระชากลูกชิ้นลูกเชิญเขามันแตกมันเพมาเดี๋ยวเอาใช้
เสียค่าเสียหายเนาะ
จ่ายเพิ่น โดย
เอ้ยแม่นอยู่แม่นอยู่พี่น้องเอ้ยเอ้าบ่ได้ก็คำมือตื่นตาแล้วพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็เย็นจ้อยๆได้พี่น้องมื้อนี้ก็
มื้อนี้ค่อนข้างอากาศจะดีพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังมาต้อนมายาม
โดย โดย
ทางเอ้ยอันสั่นออกพี่น้องเอ้ยเอามักแตงของน้องรุ่นนี่แหละ
โดย
ให้เราตามกินแดง
โอ้ยคักคนแล้วน่ะมีแต่ผักกับหญ้ามื้อนี้ลองเบิ่ง
อืม มันก็ พวกอาหาร พวกซีนพวกเนื้อมันก็บางๆลงเด้อเนาะ
แม่นแม่นบางๆตรงไหนมันเริ่มมาหลายมื้อเลยมันเริ่มบางนะ
เออ
มีแต่แต่เจ้า
มันหลาย
อย่าว่าแต่เจ้าว่าแต่ว่าแต่เขาเท่าเขานี่เมื่อมาเลยก็ยันพ่อชุบดอกไม้อยู่ไปว่า
หลายมื้อ ไว้ บ่บ่พ้นใครลูกหรอกใครวะ
โดยเพิ่นมาได้เด้พุ่น
เรายังไปชงไปชง
โดยบ่เป็นหยัง
เออ
อามาก็บ่เกียง
ปัดด้วยปัดด้วย
เอามาพี่บ่ยาวมา
น้อยน้อย
อันว่าเอามืออื่นมาก็ให้เพิ่นขุดได้เลย
เอ้ย
เพิ่นขุดเพิ่นหยังเลย
ให้เขาคุดตอนเช้าลุงจะเมื่อตอนเช้า
หมักแตง
โดย
มาหมักแตงนี่
ให้เพิ่นขุดตอน
ใจละลายเด้อ
โดย
ให้เพิ่นขุดตอนเช้านะเพราะว่าเฮาสิมาถ่ายเฮาสิภาพเพิ่นมื้อเช้านะ
ตามกิน
ลุงจะเมื่อตอนเช้าเด้อลุงจะทำ
อันน้ำนั่นคือแบบว่า เอาเฮาจะเฮาจ้างห้าแสนนี่เอามันเท่าแล้วเวียกผู้ใดเนาะ
แม่ละ
บ่แล้วเวียกก็ ก็ จ่ายก่อนเพิ่นเพิ่นเพิ่นมื้อหน้าเพิ่นสิมาเฮ็ดให้เฮาอยู่บ่เฮ้ย
จังหวะเลย
เอาใจเครื่องค่าลุง
เนาะจ่ายเครื่องค่าเนาะ
จังคือ
โดย
ใจใจใจ
ว่าเขาก็หนน้ำมาได้
พวกคนน้ำมานะพวกคนน้ำ
เราเอาเงินแต่เฮินเอาไปยืมเงินเจ้าของได้ซื้อน้ำมันได้เมื่อเช้านี้แสนหนึ่งเลย
ใจใจครึ่งนึงเนาะ
โดยโดย
ใจครึ่งนึงก่อนบ่ได้บ่
โดยจ่ายครึ่งหนึงก่อนแล้วบ่ซั่นก็ลุงสิจ่ายก่อนสามแสนอีกเทื่อหลังก็สองแสนเนาะ
ใจครึ่งนึง เขา
อ
โดย
อันนี้มันืมันขมังเลยเด้มันบ่
ม
โดย
แล้ว แม่น มันเจาะมันบ่ผ่านมายาวเว้ย
เออ
ทุกด้าน
ดินดานบ่ซั่นว่าพวกนี้
อันนั้นไม่ยัง
บ่ได้บ่นะมื้อนี้นะ
เขาว่าว่าอันนั้นนะนอหักเลยเด้หักช่องเล่มในแขวเรา
โอ้ต้อง
อ่า
ต้องเปลี่ยนหม่องอีกบัดนี้
เสียมแม่นเสียมเสียมเจาะน่ะบ่คันมันซื้อเสียมใหม่มาก็อาจสิเจาะได้อยู่
เชียมต่อ
คันซื้อเสียมใหม่มันมันคมมันก็เข้าเข้าอยู่ด่านกะ
อันนี้ก็เทียบนี่มันลายแล้วหลาย
โดย
โดย
นี่
ปีแล้ว
ของน้องเนี่ยบ่ได้ด้านได้ของ
หลายปีแล้ว
ก็เลยจักอันแล้วว่าน้ำชาย
น้องนี่
เออจะถึกหม่องดีแล้วจ้ะนะ
ตัวนี้มัน
โดย
โดยแล้วว่าว่าถึก สายน้ำใหญ่แล้วว่าว่า
เออ
แล้วว่าทางน้ำผู้อื่นบ่ถึงชำทางน้ำจะได้เราง่ายเลย
มัน
เออ
นี่ว่าคือว่าทางที่ดินซื่อๆนะ
ลงไปเลยติ
แม่น
แม่น
ไปพ่อพุ่นพ่อดานเนี่ยเสียมฮักเพิ่นว่า ไกลอยู่
ยังไม่ได้ย้ายหม่องบ่
บ
บ่ยังบ่ได้ย้ายดอ่กข่อยว่ายังเพิ่นซื้อมาใหม่แล้วเพิ่นสิเจาะลงหม้องเก่าหั่นแหละ
เออ
เพิ่นปิดไว้อยู่เด้คันเพิ่นเจาะลงหม้องเก่าก็ได้คันว่าเสียมใหม่นะว่ายาว
มาได้เพิ่นสิมาจ้อให้อยู่บ่ดุงบัด
บ่เจาะก็มาคุยมาเว้ากัน
รอบนะ
แม่นเทื่อนะนะ
เออเพราะว่า
แต่ว่าว่าถึงว่าเฮาก็อยากเจตนาให้มันแล้วบ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ย
พอมันบ่ท่วงบ่ทันเฮาก็สิลงอะเนาะ
แม่น ลงมื้อนี่ลุงจะได้ลงแต่เช้าเพราะว่าเมียคู่ไว้เรียบร้อยแล้ว
เออเออเออ
เว้าคักว่าแน่ได้แล้วเว้าน่ะ เฮาเช้าเว้าได้บ่ได้คู่ได้แล้วว่ะ
เออเออ เข้าใจอยู่เนาะ
โอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็เห็นหมู่เห็นน้องเห็นนุ่งไปเที่ยวนครพนมแล้วเฮาก็ อ่าขอมาก่อนสินะว่า
โดย
แล้วคิดว่าสิลงทัน บ่ทันสิก็ว่าสิปีหน้าปีไหนซะนางเอ้ยว่ะปีหน้าปีไหนก็จังซี่ซะซะแล้วว่าพามาไปธาตุโพนเด้อบืนแล้วว่ะ
อ
คันบ่ทันก็
ืม
รถอ้ายนะเฮาบ่ขึ้นไปจักเทื่อดอกแล้วว่ะ
อืมอืมอืม
อ๋อ เธอคนธรรมะธัมโมเว้าว่าเว้าแบบนี้ข่อยจุกเลย
อืมอืม
บัดแล้วเว้า คือสิคักเติบอยู่ข่อยน่ะ
ก็ได้ตัดสินใจพาไปบัดนะ
อ้าวมือข่อยเหยียบไปแปดโมงบ่ได้มื้อนี่
เออ
ฮอดพุ่นประมาณสิบโมงไปฮอดสิบโมงไปรับเมียก็เหยียบไปธาตุโพนเลยมื้อนี่
เออมื้อสุดท้ายบ่เบิ่น
โดย แม่น
เออเออมีลำบงอยู่เนาะ
อ๋อตัวละมงบ่ต้องห่วงละมงน่ะ
เออ
เออสิโอละนอหรือหมอลำเรื่องบ่มีเบิดนะ
ตัดโพนพี่น้องเอ้ยปยังก็บ่ได้ไปสองปีเลย
โดย
สองปีแต่บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยเมื่อวันนี้ได้บ่สาว
ไปไปนำเด้อ ฮะ
เมื่อวันนี้ได้บ่สาว
โอ้ใจจริงก็อยากเมื่อมื้อนี้แหละเนาะแต่ว่าถึงว่าน้ำเฮาได้เพิ่นสิเอาจังได๋ซะเนาะ
ก็ตามใจลุง ให้ลุงไปเว้านำเขา เว้าเจ้าของทางน้ำกับเจ้าของเรือน
เออ
เออเอาเอาบืนอดเอา
ปืนสาเห็นว่ากระเพราแท้
เออ คิดฮอดเมีย
กระเพรามาฮีดไปทางต้องเรียกแท้
บ่เรื่องเมียมาเนี่ยกินฮอดด้วยกันเด้
โอ้โจ้ที่หนึ่งแน่น่ะ
เออ
มาหัวใจแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะเกียงเนาะ
โดย
<laughs> เฮ้ย ว่าไอ้น้องไอ้นุ่งกับหัวก็พี่น้องเอ้ย
กินข้าวกับยังมื้อนี่นะ
อันกินน่ะ น้ำไม้ลุงให้นั่นแหละ
ผลไม้
หน่อไม้
เอ
เอ่อเมื่อเว้นนี่อันอันลาบลาบไก่ครับอันว่า
อ
จามเนาะฉันเนาะเว้นนี่เนาะ
ลาบไก่
ทำมาเมื่อกี้นี่ก็พักน้ำนะเจ้าก็เฮ็ดเพิ่น
เอ
อยู่มา
อ
คอยชื่อแคนจนกุ้งคอยเฮ็ดเพิ่น
เอาแต่พักกันยาไว้กินบ่ได้ติ
ว้ายชำงูชำควายคอยเฮ็ดเพิ่นอย่ายอก
สิเมื่อยเลยเนาะ
มันเริ่มเบิดเลยดิ
อันว่าซีนซ่านก็เริ่มเบิด
อ๋อพักก็อย่าเว้าได้ว่ายาวเว้ย คันอันมาคอยซื้อพักมานี่คอยซื้อสองแสนปลายคันซื้อสิ้นก็ได้เกือบสองโล
เออ อ่า
แต่เฮ็ดได้น้องเพิ่นมาขายตาดำมันก็มาแก้อยู่
ๆขี้บาปเพิ่นเนาะ
กาดูตนชาตินะ
อ่า
ซื้อซอยน้องเพิ่นก็มา
เออเออ
เฮาบ่ได้กินก็มาแจกมาจ่ายนี่แหละ
อืม
มาแจกมาจ่ายลูกเต้าลูกหลานนี่แหละ
เอาแม่ลูกพูด พูดได้สบายดีไหมสบายดี
ได้ซะ
โดยสบายดีล่ะ
ครับแม่ สบายดีไหม
จ้า โอ้เป็นงานนะซุมื้อนี้
โย่ สอนให้ปานนี้ยังบ่เป็นอยู่
โดย อ่าคอยคำลงแรงพี่น้องมืดแล้วก็
อ่า ค่อยค่ำลงแรงมืดตึ๊ดตือ
โอ้ยน้องก็แล่นมาแต่พุ่นที่บ่ยามมาพี่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
โดย
แล่นมาแต่ผู้
อ้าวมาใส่ดิ ส่งก็บ่ใส่
ยามมื้อแลงมาม่วนเนาะเดินเฮือนโตนี่ก็เนาะสั่นเนาะ
แม่นเด็กน้อยมาเล่นหลาย
มันยากบ่
คู่มือคู่มือเลย
เอ อ
กลางคืนก็สิบโมงเราขึ้นมา
เอ่ อบ่ได้ไปหาปลาว่าบ่ล่ะมื้อนี้
เช้ามาลินนะพี่
ผู้สาวผู้สาวมีผู้บ่าวหลายฉันได้มีผู้บ่าวหลาย
โดย ผู้สาวเอามาเอามาตู้เขาเปิดแล้วก็พร
มีผู้ชาย ผู้สาวเอาตู้เปิดมาเปิดพร้อม
โดย
ป้าข่อยเว้าอยู่
ปาเตอ
มื้อแลงนี่เดือนแจ้งซ้ำมาเปล่ายามไปบ่นอนงานโรงแรมโรงแรมน่ะ
โอ้ยเสา
ขอเงินคืนไป
สิโอ้เพิ่นสิให้อยู่บ่
โอ้ยขอเงินคืนนู่นได้เฮา มานอนอยู่พี่
เสาห้องไว้ได้สิหลายห้องได้เฮา
ข้ามห้องคืนนี่นะ โดย
เสาแสนแสนซาวพู้
โดย
แพงเติบได้เนาะบักแม่น้อยนั้นบ่ได้ไปหาปลาบ่มื้อนี้
อ่า โดย
อยู่พักบ่นี่
ผัก
เมื่อยนะเพิ่นเนาะ
อันนี้เราพอหนน้ำซอยเฮือนหลังนั้นเราไม่ได้ไป
เอ อแม่นนะเพิ่นไปขนน้ำเนาะ
โดย
เลย
เออขนน้ำขนในพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
อ่า
อันเจ้ามาขอแห้งลาวเด้
แค่ว แค่วเสือเพิ่นเพิ่นเอามาใช้แค่เสือเพิ่นอ่ะ
ตลาด
ผู้จากเบื่อมาแต่บ้านหญ้าบ่
เขาย่ำตลาดนัดนะ
แค่หมู
หมูป่า
แค่หมูป่า
ของแท้บ่
แค่หมูในของแท้
หมูป่าเลย
งานแน่ว่า
แขหมูนะของแท้แต่ว่าปลานี่จักแม่นบ่แม่นบ่ แต่สิเป็นเขียวปลาเลยบ่ป้า
หมูพันหมูจักเนาะ
เออหมูด้านบ้านนี่จัก
หมูร้านมันมีมีหมูมีเขียวนะมีอยู่บ่
มีแล้ว
มีบ่
มี
อืม
มีหยังหมูมีเขียวมันกินได้ไหน
<laughs>
เนาะ
ยันว่ายันมีแต่แขวยำแขวยัง
เออ โดยป้าสลุงป้า
โดยเจ้าโอเคไปเนาะเนาะ
บ่ได้ เอ่อป้าป้าป้าคำมืดเลยโดยโดยป้าป้าสบายดี
สบายดีเด้ อโดยอันมื้อแลงอันมื้ออื่นเช้าไอ้มาแต่เช้า
โดย
โดยเตรียมโน้ตเจ้าน่ะข่อยสิมาปลุกเจ้ามื้ออื่นนี่
โดย โดย
โดย
สบายดีล่ะ น้องกุ้งยังไงนะ
อยู่ข้างล่าง
กุ้งนาง โอ้ยจะกินแล้วข้าวมื้อนี้ลูก
กินเหรอ
จะกินข้าวกับหยังมื้อนี้ กินข้าวกับไข่ไข่ละบ่าวมาเมื่อวานนี่บ่ โอ้ยเนาะ น่าสิเป็นไข่เบิดแล้วนะ อ่าเป็นไข่เบิดแล้วเนาะ
อีกุ้งที่กุ้ง
กินข้าวกับไข่หลายก็เป็นไข่ ยังบ่มื้อนอนอยู่บ่จ้ะ อารมณ์นะเฮ้ย มานี่มานี่ เอาบ่นี่มากินดิ เอาบ่ เบิ่งพี่น้องเอ้ย น้ำไผนี่เบิ่ง ให้เบิดนี่ของไผกะ ของลุงเฮิมบ่
ก็ที่มันเข้าตีก่อน
อ่า เอาเห็นเนาะ เอ่อ เราเอาเอาปิ้งตับปิ้งไตเด้อ
โดย
เมื่ออันกินกับข้าวเด้อลูกเด้อ
โดยใจ
มีโดยมีเอียงปิ้งไก่แล้วก็ปิ้งปิ้งโครงไก่เอามา สู่น้องกินเด้อลูกเด้อ
โดย
โดยเมื่อนอนได้เนี่ยมันค่ำแล้ว
โดย
<laughs> เอา เอ้ยพ่อให้หาว่าก่อนลูกเราว่าสิเมื่อไปบ่เป็น
บ่เป็น
ตายดิ สามีก็บ่เป็นเอาเมื่อให้แม่ไว้เด้อลูกเด้อ
โดย
เอากินกับข้าวเนาะทางน้องกุ้งนางพี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นมาเล่นเพิ่นเพิ่นอยู่นี่เนาะ เออ เอาโอเคน้องล่ะ เอ่อเราว่าไปป้าก่อนเด้อบัดนี้เด้อ เอ่อโอเค ขอบคุณขอบใจหลายๆล่ะเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงฟังความพ่อความแม่ลูกเด้อ
โดย
เออ เอาไปก่อนบ๊ายบายอีล่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนโดยบ๊ายบาย ไปป้าก่อนเด้อ
โดย
สบายดีก่อน
สบายด
โดี ยอวยพรให้ก็เดินทางปลอดภัยเด้อ
ขอบใจเด้อบ่าวยาวให้เราไม่รู้กลัวเก่าเด้อสาธุ
โดยแต่ว่าตอนนี้กระเป๋าแล้วว่าคือแห้งลงแห้งลงตอนนี้
<laughs>
<laughs> อ่าโอเคแล้วว่าก็ป้าก่อนละโดยโดยบ๊ายบาย
โดย ให้ยอด บ่าวยาวปังๆเด้อ
โดยให้สอนเอาไว้เนี่ย
ฮูเอง
รู้เองมันว่า อ่าโอเคโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโดยโดยไป้าป้าพี่น้องเลยกลับป้ากันเด้อแม่ โดย ป้าให้จังกินเลย หนึ่งข้าวบ่ไม่ตู้ โอ้อ้าบ่ยัน ไผใหม่บ่ไม่ตู้ บ่ย่านเนาะ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยฮะไปป้ากันได้ไหมเด้อ เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี การเบิดคู่สู่สู่คนพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาติดตามและก็ยังเข้ามารับชมคลิปของหมอยาว คือเก่าคือเดิมเนาะบ่ได้บ่ถึกบ่ต้องกระกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณที่ใดที่เข้ามาติและก็รับชมเนาะ แต่ก่อนพี่พ่อแม่พี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องลงเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คำมืดตื่นตาพี่น้องเอ้ยสบายดี